สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง หักมุมตอนจบ เข้าโค้งมาแล้วหลังการติดหล่มอยู่นานหลังจากที่กกต.ประกาศผลรับรองสส เท่ากับเป็นการเปิดจุดให้ทุกอย่างเดินไปตามกระบวนการเปลี่ยนผ่านอำนาจทางการเมืองจากเก่าไปสู่ใหม่ ที่รออยู่ข้างหน้าเห็นแวบๆก็คือตำแหน่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญเพื่อไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รัฐบาลใหม่พร้อมครม.ชุดใหม่เข้าบริหารประเทศหัวขบวนสำคัญคือ8พรรคการเมือง312เสียงที่จะจัดตั้งรัฐบาลซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากก้าวไกลคือฟันเฟืองสำคัญแต่จะไปได้ไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยซึ่งเป็นอุปสรรคที่กำลังเคลียร์หน้าเสือว่าจะผ่านตลอดหรือล่มกลางคัน 1. คุณสมบัติว่าด้วยเรื่องหุ้นสื่อ 2. คะแนนโหวตจะถึง376เสียงหรือไม่ ด้วยสัญญาณจากกกต.ทำให้นัดหมายการประชุมหัวหน้าพรรคต้องเลื่อนออกไปวันที่ 22 มิถุนายน 2566 หัวข้อสำคัญก็คือความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล การประชุมครั้งนี้จึงมีความสำคัญเพราะจะรู้จำนวนสสของแต่ละพรรคที่ชัดเจน ทำให้สามารถขับเคลื่อนทุกอย่างไปข้างหน้าได้อย่างชัดเจนขึ้น เริ่มจากตำแหน่งประธานสภาต้องเคาะแล้วว่าจะเป็นของพรรคไหนระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยจะต้องมีคำตอบรอไม่ได้อีกแล้วมิฉะนั้นเดินหน้าต่อไปไม่ได้ใครจะเอาตำแหน่งนี้ไปครองไม่ใช่เรื่องต่อรองแต่ต้องฟันธงกันไปเลยจะลงตัวหรือแตกหักได้รู้กันแน่ถ้าจบตรงนี้ที่ตามมาก็คือการแบ่งกระทรวงให้พอใจกันทั่วหน้า รวมทั้งพรรคเล็กพรรคน้อยจะได้ส่วนแบ่งอย่างไร อย่าให้เกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจแล้วมาทลายห้างทีหลังแล้วมันจะยุ่งพอเริ่มต้นข้าวใหม่ปลามันอะไรก็ได้หมดแต่พออยู่ไปอยู่ไปมันอาจจะขมได้ตามสูตรที่วางกันคร่าวๆเรื่องเศรษฐกิจเพื่อไทยขอรับหน้าเสือเอง นอกนั้นก้าวไกลเหมาเพื่อเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของพรรค ว่าไปแล้วหากไม่ยุ่งยากเท่าใดแม้ว่าจะไม่มีพรรคไหนได้เสียงเด็ดขาดที่เลือกได้ตามใจชอบแค่2พรรคหลักที่น่าจะจัดสรรกันได้ง่ายกว่ารัฐบาลชุดที่แล้วซึ่งไม่มีทางเลือกอื่น อย่างที่จะมีปัญหาต่อไปในขั้นนี้ก็คือพิธาจะฝ่าดงระเบิดไปได้หรือไม่ตรงนี้ต่างหากที่สังคมการเมืองไม่อาจฟันธงไปในทางใดทางหนึ่งได้ เนื่องจากมันล่อแหลมและหนักหนาเอาการอยู่อาจจะหลุดในเรื่องหุ้นแต่เสียงโหวตของสสถ้าจะยากเอาการคิดเผื่อเรื่องนี้เอาไว้ล่วงหน้าก็ไม่เสียหายเพราะมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะบรรดากองเชียร์ที่หึ่มๆออกอาการเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชมขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ